สวัสดีครับพี่น้องบ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับ สวัสดีเช้าวันที่สองเดือนสามเนาะครับ มันมันหยังมื้อนี้ วันอังคารบ่หรือวันพุธวะ วันพุธที่สามเนาะครับเนาะ วันพุธที่ สองเดือนสามนะครับบ่ได้พ้อกันโดนหลายมื้อครับ แวะมาขอกำลังใจครับผม อยู่กับเซฟตุ้ยคือเก่าครับหน้ารถ กินข้าวเช้าครับ นี่มีหมกปลาดุกกับแกงปลา นี่หยังนั่น
ผัดปลาแดก
ผัดปลาแดกมาทันว่า <laughs> บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับสองสามมื้อแล้วมั้งนี่
แกงปลา
คือฮอดครับคือฮอด
มามามา
นะครับ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อนะครับกับเซฟตุ้ย ไปคนละคันครับมื้อนี้ได้กลับมาหากันแล้วครับ
นี่หยังเกิดบ่คือ
เกือบตัวนั้นเกือบผู้ใดบุมันจะใส่อีกเนาะบัดนี้เนาะ คือมีข้างเดียววะ โอ้ ผู้ใดมาเฮ็ดเกือบเหี้ยไว้นี่วะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับรถก็บ่ได้ขี่รถประจำหลายมื้อครับมื้อนี้ก็ได้กลับมาขี่รถประจำแล้ว มากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันครับ ทอดปลาแดกบอง แกงปลาหมกปลา ครับผม
เมนูปลาเลย
มีแต่เมนูปลาครับมื้อนี้ ก่อนสิลุยงานครับ กินข้าวก่อนจั่งไปครับ เอาละทางไกลทางเก่าล่ะครับชลบุรีคือเก่าล่ะครับผม ฝากขอกำลังใจนะครับบ่ได้มาพ้อกันหลายมื้อครับผม ฝากกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหมีกับเชฟตุ้ยด้วยครับและทีมงาน ทุกคนครับเป็นกำลังใจนะครับ <coughs> เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันครับผม
แกงปลายังเป็นอยู่
จักเราว่าแกงปลาเนี่ยปลานิลเราว่า แม่นบ่ แกงแบบใดบ่หมกหม้อบ่ แม่นบ่ หมกหม้อคือน้ำหลายแท้ อืม มันคล้ายๆหมกหม้อเนาะแต่ว่าน้ำหลายโพด นะครับ แม่นบ่
หมกหม้อใส่ใส่น้ำหลาย
ใช้น้ำหลาย โอเคครับผมขอตัวกินข้าวกันครับอ๋อหมกปลาดุก หมกปลานิล ทอดบองปลาแดก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหมีกับเซฟตุ้ยและทีมงานในเด้อครับผมเป็นกำลังใจนะครับ
มันน้ำกิน
นี่ขวดน้ำเราอยู่พี่เลย ครับผม บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับเลยบ่ได้ถ่าย โอเคครับผมขอตัวกินข้าวก่อนครับสวัสดีครับผม